อุทยานแห่งชาติเอราวัณหรือน้ำตกเอราวัณนะครับ นี่จะมีบริการรถกอล์ฟด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากเดินนะ เราจะเดินเข้าไปนะครับนะใช้วิธีการเดินนะครับนะไม่ต้องนั่งรถก็จะได้บรรยากาศหน่อยนะครับ น้ำตกเอราวัณนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 7 ชั้นนะครับนะชั้นที่ 1 ไหลคืนรัง ชั้นที่ 2 วังมัจฉา ชั้นที่ 3 ผาน้ำตก ชั้นที่ 4 อกนางผีเสื้อ ชั้นที่ 5 เบื่อไม่ลง ชั้นที่ 6 ดงพฤกษา ชั้นที่ 7 ภูผาเอราวัณนะครับ กว่าจะถึงชั้นที่ 7 ก็ใช้ระยะทาง 2 กิโลเมตร หรือ 2,000 เมตรนะครับ ประมาณนี้นะครับนี่นะครับทางเข้าไปน้ำตกเอราวัณเดินเข้าไปเรื่อยๆครับ ใช้เวลาประมาณครึ่งวันกว่าจะเสร็จสิ้น <laughs> เดี๋ยวไปเจอกันที่ชั้นที่ 1 ครับ เดินไปเรื่อยๆครับ 500 เมตรจะถึงชั้นที่ 1นะครับ มีคนเดินไปเดินมาอยู่นะครับ ออกกำลังขาไม่ต้องนั่งรถบรรยากาศป่าไผ่ครับสองข้างทางลมลื่นดีนี่นะครับมาถึงจุด เดินขึ้นเนินไปแล้วนะครับทางเดินนี้มีคนมาเดินเป็นล้านๆคนแล้วนะครับ ผ่านเข้าออกเส้นทางนี้นะครับครับมาถึงใกล้กับชั้นที่ 1 ทางรถกอล์ฟก็จะมาทางนี้ มาทางรถนี้จะเป็นทางคนเดินนะครับ ทางเดินทางรถกอล์ฟมาบรรจบกันตรงนี้ชั้นที่ 1 นะครับ ชั้นที่หนึ่ง นี่ตรงนี้นะครับ เป็นจุดชั้นที่หนึ่งไหลคืนรัง นะ ทั้งหมดมี7ชั้น โอ้น้ำใสมาก ใสมากเลย โอ้ ปลาครับ นี่เจอแล้วปลา นะครับปลาพลวงปลาพลวงน่าจะใช่ปลาพลวงนะ เพราะน้ำแต่แถวน้ำตกมันจะมีปลาเยอะปลาพลวง นะครับ ปลาเยอะปลาเยอะ ก่อนจะลงเล่นน้ำก็ต้องใส่เสื้อชูชีพก่อนนะครับเขาถึงจะให้ลงนะครับ น้ำใสมาก บรรยากาศดี คนมาเพียบเลย ข้างบนก็จะมีร้านอาหารด้วย ตกเอราวัณ นี่ครับบริเวณชั้นที่หนึ่ง นู่นนะครับชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่หนึ่งชั้นที่หนึ่ง บริเวณลงเล่นน้ำแถวนี้ ครับบริเวณชั้นที่หนึ่งไหลคืนรัง ตรงนี้ มีปลาเยอะด้วย ปลาตอดปลาตอด เยอะมาก ปลาตอดปลาตอด ชั้นที่หนึ่งครับ ชั้นที่หนึ่ง ไหลคืนรังขึ้นไปนู้นก็จะเป็นชั้นที่สอง นี่เป็นบริเวณชั้นที่สอง การลงเล่นได้นะครับชั้นที่สอง คนมาเยอะมาก ปลาก็มีเยอะแยะนะครับ ไม่กลัวคนเลยนะครับปลา จะเดินขึ้นไปสู่ชั้นที่สามนะครับ ของน้ำตกเอราวัณ ทางสู่ชั้นที่สาม ตรงนี้ก็จะมีสะพานข้าม ด้านนี้ น่าจะเป็น ชั้นที่สามหรือเปล่า ทางเดินไปสู่ ชั้นที่สามผาน้ำตก นู่นครับ ด้านใน ชั้นที่ 3 จะสามารถลงเล่นน้ำได้เหมือนกัน โอ้ชั้นนี้สวยครับ ชั้นนี้สวยครับ ชั้นที่ 3ครับ ไปน้ำตกชั้นที่ 4ขั้นที่ 4อกนางผีเสื้อ อกนางผีเสื้อ นะครับเดินขึ้นไปวัดใจดู ด้านบนนะครับชั้นที่ 4ผมน่าจะพา FC ขึ้นไปถึงแค่ชั้นที่ 4ดูสถานการณ์แล้ว นะครับเดี๋ยวขึ้นไปดูชั้นที่ 4นะครับ เดินขึ้นไป จะสูงหน่อยชั้นที่ 4นะครับ1 2 3ไม่เท่าไหร่4 5 6นี่7นี่ต้อง ใช้แรง พอสมควร นะครับนู่น200 เมตร ชั้นที่ 4ครับ ออกนางผีเสื้อ ก็มีจุดชมวิวด้วยครับ ชมวิว น้ำตกก็เดินไปทางนู้น อันนี้เป็น น้ำไหลลงสู่ชั้นที่ 3น้ำไหลลงสู่ชั้นที่ 3ด้านล่างครับ ด้านล่างจะเป็นชั้นที่ 3ชั้นที่ 4น่าจะเดินไปต่อนู่นนะครับ ไปต่อนู่น แล้วเราเดินไปดูกัน บรรยากาศ เส้นทางสู่เข้าสู่น้ำตกชั้นที่ 4ว้าว นี่ครับตรงนี้ เขาเรียกว่าชั้นที่สี่อกผีเสื้อ ตรงนี้นะครับ ชั้นที่สี่ นะครับ น้ำมันจะน้อยมันก็จะ ไหลไม่เต็ม นะครับ อกผีเสื้อ นะ บรรยากาศคนก็มาเต็มเลยครับทุกชั้น <laughs> สูงขนาดไหนก็ไป ผมน่าจะอยู่แค่ชั้นที่สี่แล้วก็ ที่เหลือก็ฝาก FC ใครมาก็ ขึ้นไปดูเองนะครับ4 5 6 7อีก3ชั้นนะครับ อีก3ชั้นชั้นที่5ขึ้นไปอีก450เมตรไกลขึ้นไปอีกนะครับ เดินเข้าไปอีก บรรยากาศน่าจะ พา FC มาดูถึงแค่ชั้นที่5ชั้นที่4ขอไปชั้นที่4ชั้นที่5เดินไปอีก450เมตร น้ำมันน้อยก็ มันจะได้ไม่ดูบรรยากาศไม่เต็มที่เท่าไหร่ นะครับอกผีเสื้อ ปลาข้างล่างก็ มีเพียบเลย นู่นครับชั้นที่5ที่6ที่7เดินขึ้นไปด้านบน นี่ เดินขึ้นไปครับชั้นที่5ที่6ที่7ก็ต่อกันไปเรื่อยๆครับน้ำไหลมาจาก หุบเขาหน้าผานะครับ มาดูบรรยากาศคร่าวๆใครจะไปต่อชั้นที่5 6 7ก็ฝากด้วย ครับปลาเยอะเหมือนกัน เยอะสุดก็จะเป็นถ้ำปลานะครับแม่ฮ่องสอน นี่นะครับ โอเคก็พา FC มาดูแค่นี้นะครับผมเดิน มาแค่นี้ถึงชั้นที่4ก็พอแล้วครับ ถึงชั้นที่4ใครจะมาดูต่อก็ เชิญด้านบนชั้นที่5 6 7ต่อไปนะครับ